ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็เอา พระเกจิแห่ง อำเภอนาจะหลวยนะครับผม เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ สำหรับ ผู้หญิง แขวนห้อยห้อยขึ้นคอนะครับผม กล้องอาจจะซูม ไม่เนี่ยครับผม อาจจะ โฟกัสไม่ค่อยดีก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่จะเป็นเหรียญ หลวงปู่มั่นนะครับผม ครับท่านก็มีชื่อเสียงทางอำเภอนาจะหลวยนะครับ ของพื้นที่นะครับผม ดูหน้าตาท่านนะครับ ครับหลวงปู่มั่นนะครับผม ทัตโตครับผมประมาณนี้ครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ ครับดูหน้าตาท่านนะครับ ดูท่านก็น่าจะใจดีมากๆนะครับผม ดูดวงตาท่านนะครับเหมือนมองดูเราเรากันอยู่นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับ เหมือนมีชีวิตนะครับผม ดูจมูกท่านนะครับ ครับเหมือนมีชีวิตนะครับผม เป็นเหรียญที่สวยงดงามนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่คุณพ่อนะครับ เก็บสะสมไว้นะครับผม ผมก็ยังไม่รู้ประวัติของหลวงปู่ท่านเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไม่มีประวัติที่จะเล่าให้ฟังนะครับผม แต่มีแต่อ่านว่าอยู่อำเภอนาจรวยนะครับ ซึ่งทางนาจรวยนี่ ญาติผมก็ไปอยู่นาจรวยเยอะนะครับผม ก็ไปอยู่แถวแถวในตัวอำเภอนั่นแหละครับผม ก็แถวแถวบ้านดอนแดงนี่ก็ไปอยู่นะครับผม ดอนแดงสอกแสงนะครับ ก็ไปอยู่นะครับ แล้วก็แถวนาจรวยนะครับ แถวอำเภอ เอ้ย อำเภอนาจรวยนั่นแหละ แถวห้วยซันเหนือนะครับ แถวนั้นครับ รู้สึกว่าญาติๆไปอยู่เยอะพอสมควรครับ แถวนั้นครับ แทบจะครึ่งอำเภอก็ว่าได้นะครับผม <laughs> อ่า นี่นะครับผม คือช่วงนั้นก็รู้สึกว่าจะย้ายไปอยู่แถวนั้นกันเยอะนะครับ อยู่ ก็ไปเดิมๆก็อยู่ม่วงสามสิบนะครับ แต่ว่าก็ไปอยู่ที่นาจรวยนะครับ บางคนก็ไปปักหลักปักฐานอยู่ที่นั่นนะครับผม บางคนก็ไปได้ลูกได้เมียอยู่ที่นั่นนะครับผม ดูดวงตาท่านนะครับ หลวงปู่ ไปโอ้ดิษเจ้าคือเว้าความจริงแท้ปะสิวะ <laughs> ครับยังไงหลวงปู่ก็ ครับผม เขาบอกความจริงเป็นสิ่งไม่ตายตัวหลวงปู่ครับผม ดูหน้าตาท่านนะครับ ท่านนี้ใจดีมากๆนะครับผม ในความรู้สึกผมนะครับ แต่เหรียญนี้ก็งดงามนะครับผม แต่อาจจะเล็กไปนะครับ ก็อาจจะสำหรับผู้หญิงห้อยนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับผม ก็เป็นเล็กๆนะครับ ก็สวยงดงามนะครับผม ใจจริงอยากเอากล้องส่องให้ดูนะครับ ของความคมชัดนะครับของพระนะครับ ถึงจะผ่านการใช้ไปบ้างก็ยังคมชัดดีอยู่นะครับผมครับดูตาท่านนะครับ เหมือนมองดูเราเราก็อยู่นะครับผม ครับสวยครับสวยงดงามนะครับ ครับเราก็มาดูด้านหลังกันนะครับ เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ รู้สึกว่าเหรียญจะเขียนไว้ว่าถิ่นกำเนิดนะครับผม โอ้ตัวยันนะครับ ตรงกลางนี่มีแต่รวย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 ทั้งนั้นเลยครับผม แต่เป็นตัวยันนะครับ ผมก็อ่านรวยรวยแค่นั้นแหละครับ วัดบ้านโนนเจริญนะครับผม อำเภอนาจะหลวยนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม อุบลละนี่นะครับผม โอ้ตัวยันนะครับ แต่อ่านได้แต่ตัวบนนะครับว่าอะไรล่ะ รวยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวยันนะครับผม แต่ก็ขอให้ร่ำรวยก็ดีครับหลวงพ่อ ยังไงก็โปรดปรานลูกพาลูกหลานด้วยเด้อ ครับสวยครับสวยงามๆนะครับ เล็กๆแต่สวยนะครับ นี่ไปเข้ากรอบที่สุดยอดนะครับ สวยงดงามนะครับผม ครับก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ก็ยังเป็นช่วงนี้ก็ยังเป็นพระของพื้นที่จังหวัดอุบลอยู่นะครับผมตามที่มีอยู่นะครับ แล้วคุณพ่อได้สะสมไว้นะครับ ก็มาฝากให้ได้ชมได้อันนี้กันนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างมากนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ เอามาได้ชมกันนะครับผม ครับท้ายนี้ก็ให้หลวงปู่มั่นนะครับ ปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ และสิ่งศักดิ์และสิ่งศักดิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ปกปักรักษาทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ท้ายนี้ก็ สวัสดีครับ อ้าว